สวัสดีค่ะกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆขาพบกันเช่นเคยกับน้องราพี EP ที่017 ขออภัยค่ะ107นะคะพี่ๆขาประจำเย็นวันอังคารนะคะ21 ตุลาคมค่ะ 2568 นะคะเช่นเคยน้องราพีมีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะคะ1ชุดค่ะ30 รายการเปิดรายการละ200 บาททุกองค์2 องค์ 300 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ชอบรายการไหนสนใจรายการไหนติดต่อหาน้องราพีได้เลยนะคะ 0990841561 0925439610 ค่ะส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะพี่ๆสามารถโทรทักไลน์แอดไลน์หาน้องราพีได้เลยนะคะพี่ๆค่ะก่อนรับชมคลิปนะคะฝากพี่ๆค่ะกดไลค์กดแชร์ฝากพี่ๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องราพีกันด้วยนะคะ1วันมา2รอบรอบเช้ารอบเย็นรอบเช้าเริ่มต้นลงคลิป9โมงเช้ารอบเย็นเริ่มต้นลงคลิป5โมงเย็นนะคะรายการที่1เป็นเหรียญพระธาตุพนมค่ะลงยานะคะ ลงยาสีส้มด้านหลังจะเป็นพระประจำวันพฤหัสจ้ะพี่จ๋านี่ เหรียญพระธาตุพนมลงยาสีส้มหลังจะเป็นพระประจำวันพฤหัสนะคะรายการที่1 2 กับ 3 เป็นหลวงปู่โต๊ะมาบ้านเดียวกันนะคะ2จะเป็นหลวงปู่โต๊ะอายุ82 ปีค่ะที่ระลึกนะคะนี่ด้านหลังมียันแบบนี้นะคะปี2511จ้ะ รายการที่3เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะกนกข้างนะคะ วัดประดู่ฉิมพลีกรุงเทพมหานครปี2519ค่ะ รายการที่4กับ5องค์นี้น้องระพีได้ตีกลับมานะคะน้องระพีเลยเอามาจัดโปรที่200 บาทนะคะ2องค์300 บาทค่ะจะเป็นสมเด็จกะไหล่ทองด้านหลังจะเป็น พระผงสุพรรณค่ะส่วนรายการที่5จะเป็นสมเด็จกะไหล่ทองค่ะด้านหลังจะเป็นพระรอดนะคะน้องระพีไม่ได้อะไรเลยนะคะพี่ๆขาแต่น้องระพีเอามาปล่อยเพื่อที่จะให้พี่ๆที่ เขาอยากได้จริงๆค่ะ ตีกลับมานะคะพี่ๆขาเสียดายมีคนถามมาเยอะมากเลยนะคะ วันนี้น้องรพีจัดโปรเลยเอามาให้พี่ๆได้กันเลยนะคะ แล้วก็นี่ด้วยเสือค่ะ เสือหลวงพ่อปานตัวใหญ่นะคะ ตีกลับมาจ้ะพี่จ๋าเก็บไว้วันนี้ได้มาปล่อยนะพี่นะ ปล่อยราคาพิเศษให้พี่ๆเลยค่ะ ด้านหลังเป็นรูปเหมือนท่านด้วยนะคะ เสือก็จะมีอักขระมียันนะคะ นี่ตรงคอตรงแขนนะคะ แล้วก็ฐานนะ นี่มียันเต็มเลย แล้วก็จะเป็นอุดกิ่งด้านในด้วยนะคะ รายการที่ 7 จะเป็นอนุสรณ์100 ปีสมเด็จโตปี 15 นะคะ มาพร้อมกล่องจ้ะพี่จ๋า ด้านหลังปั๊มตายางนะคะ มาพร้อมกล่อง รายการที่ 8 ค่ะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อจงจ้ะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกจังหวัดอยุธยานะคะ องค์นี้จะเป็นปลุกเสก เกจิอาจารย์ดังหลายท่านเลยนะคะ จะมีเป็น หลวงพ่อจง หลวงพ่อกวย หลวงปู่โต๊ะ หลวงปู่ทิม หลวงพ่อพรมนะคะ ปลุกเสกปี 06จ้ะพี่จ๋า วัดปราสาทบุญญาวาสนะคะ นี่ สวย รายการที่ 9 จะเป็นพระร่วงค่ะ หลังลางปืนนะคะ เนื้อหาเก่าๆค่ะ 10 จะเป็นขุนแผนอุ้มนางของหลวงพ่อกวยค่ะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำด้านหลังจะเป็นหนุมานด้านหลังจะเป็นกุมารนะคะ เป็นเนื้อดินนะ 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาท 11 จะเป็นจอบหลวงพ่อไปวัดกำแพงค่ะ ปี 2478 ที่ระลึกนะคะ 2478 นะ รายการที่ 12 เป็นพระกิ่ง พระกิ่งธรรมรัตน์นะคะ หลวงพ่อสอนวัดศาลเจ้าประทุมธานี องค์นี้สวยนะพี่นะ นี่ วัดศาลเจ้าน้องระพี่เคยไป อยู่ที่ปทุมนะคะ นี่ สวย มีตอกโค้ดแล้วก็เขียนว่าธรรมรัตน์นะคะ แล้วก็ใต้ฐานมีแบบนี้เลย เสียงกิ่งนะ เก่าๆเลยค่ะ 13 14 ค่ะ เป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง รายการที่ 13 จะเป็นเหรียญข้าวหลามตัดค่ะ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง 100 ปีนะคะ มาคู่กันกับ 14 จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงค่ะ องค์นี้จะเป็นเสมานะคะ เจ้าอาวาสวัดสะพานสูง 100 ปีหลวงปู่เอี่ยม เจ้าอาวาสองค์เก่านะคะ สวยๆปิดคู่ 300 บาทได้เลยค่ะ 15 จะเป็นเหรียญหันข้างหลวงพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนครศรีธรรมราชค่ะ นี่ ปี 2500 นะคะ องค์นี้เขียนว่าที่ระลึกในการสร้างอุโบสถวัดสว่างอารมณ์ภูเก็ต ปี 2501 จ้ะ รายการที่ 16 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อเพชรค่ะพี่ขาวัดอัมพวันนะ พ่อเพชรเกาะพะงันจ้ะ หลังยันนะ รายการที่ 17 เหรียญหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะ หลังยันปี 2482 นะคะ มีพศด้วยนะ มียันมีพศ 18 จ้ะพี่จ๋า 18 จะเป็นเหรียญ เจ้าคุณนอค่ะ เป็นเหรียญนักกล้ามเจ้าคุณนอนะ หลังอักขระแบบนี้ค่ะ หลังยันอักขระแบบนี้นะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำ 19 ค่ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อโมวัดโศกค่ะ มียันตรงอกนะ ด้านหลัง บางชะนีจังหวัดอยุธยาค่ะ อุดผงด้วยนะ 20 เหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะ เนื้อตะกั่ว ขอบพลาสติกเก่าๆหลังมีรอยจานแบบนี้ค่ะ 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาท 21 หลวงพ่อคูณรุ่นเทพารักษ์ ปี 2539 ตอกโขตรงอกค่ะ หลังยันนะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำ 22 เป็นฉลุ พระ 25 พุทธศตวรรษค่ะ เป็นเหรียญฉลุนะคะ รายการที่ 23 เป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ สองหน้าแบบนี้นะ แล้วก็เลี่ยมพลาสติกกันน้ำค่ะ รายการที่ 24 เป็นสมเด็จเกศชัยโยเก่าๆค่ะ รายการที่ 25 เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน แล้วก็จะมีเป็นเหมือน ตะกรุดฝังลงแบบ เยอะๆแบบนี้นะ น้องระพีก็ไม่เคยเห็น 26จะเป็นพระปิดตาเมฆพัดของหลวงพ่ออุ่นค่ะ วัดตาลกงนะ ปิดตาเมฆพัดเก่าๆค่ะ หลวงพ่ออุ่นวัดตาลกงค่ะ 27เหรียญหล่อเจ้าสัว กะไหล่ทอง ด้านหลัง มีคราบเก่าๆนะคะ28กับ29เป็นหลวงปู่หมุนมาบ้านเดียวกันจ้ะ นี่ตอกโค้ดสวยๆเลยค่ะ28ด้านหลังจะเป็น วัดบ้านจานตำบลบ้านจานอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ตอกโค้ดสวยๆเลย29ค่ะเป็นเหรียญหมุนเงินหมุนทองค่ะของหลวงปู่หมุนนะมีตอกโค้ดด้วยเหมือนกัน999ล้านค่ะ ปิดคู่นะคะพี่ขา300บาทเท่านั้นนะ30ค่ะเม็ดแตงหลวงปู่ทวดมาพร้อมกล่อง กล่องใหญ่มากน้องแล้วพี่ได้มาแบบนี้น้องแล้วพี่ก็มาลงแบบนี้นะพี่ นี่ เม็ดแตงหลวงปู่ทวดค่ะ หลังพระอาจารย์ทิมนะ1องค์200บาทนะคะ2องค์300บาทจัดส่งฟรี 099-084-1561 092-543-9610 สำหรับเย็นนี้สวัสดีค่ะ